สวัสดีจ้า หิมะจะตกหรือเปล่านะ วันนี้ฉันตื่นมาจ้ะแม่อากาศหนาวเย็นมากเลยกำลังจะไปอาบน้ำก็เลยมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นมันฝนตกก็ไม่ได้สังเกตอะไร ก็เลยเดินไปอาบน้ำต่อ แต่ก็ยังคาใจอยู่แม่ก็เลยมายืนมองต่อที่หน้าต่างหน้าห้องน้ำเอ๊ะทำไมฝนมันเม็ดใหญ่ๆแปลกๆอ่ะก็ยังยืนสังเกตต่อ อุ๊ย มันมีเหมือนก้อนๆด้วยอ่ะตายแล้วหิมะตกแน่เลยแม่ ฉันดีใจมากเลยพี่บัวลอย ฉันก็เลยรีบวิ่ง4 คูณ 100 เมตรลงมาข้างล่างทางผ้าขนหนูอย่างนั้นแหละแม่ แล้วก็เปิดประตูหลังบ้านออกมา มายืนเล่นหิมะสัมผัสอากาศหนาวเย็นพี่บัวลอย อุ๊ยเอามือยืนรองหิมะแน่ๆตื่นเต้นมาก ดูสิแม่ เป็นก้อนเลยอ่ะ ดูสิติดเต็มผ้าขนหนูเลย อุ๊ยฉันตื่นเต้นมากเลยกู แล้วก็วิ่งหน้าตั้งขึ้นมาหาเจมี่เลยจ้ะบอกเจมี่มาเร็วมาเร็วหิมะตกมาดูหิมะเร็ว ปรากฏเจมี่ลงมาเจมี่บอกว่า เธอ นี่มันลูกเห็บ เธอมายืนเล่นลูกเห็บทำไม ไปอาบน้ำเลย ตายละแม่ ความกระเทยอะนะ โป๊ะมากเสลอมากมายืนเล่นลูกเห็บตั้งนานสองนาน นึกว่าหิมะ และแล้วแม่จ๋าความฝันของฉันก็สลายไม่ใช่หิมะ ไปอาบน้ำจ้า เตรียมตัวไปข้างนอกต่อ ไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย จุ๊บ